บางคนอะได้รางวัลมาเยอะไปแข่งเยอะทำกิจกรรมบ่อย ก็จะถามว่าแล้วเราจะ จัดมันยังไงใส่ให้หมด อันนี้ใช้วิธีว่า
สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิว ไม่ดิ เรียกว่าจะมาสอนวิธีการทำ portfolio ดีกว่า ตอนนั้นที่ลงคลิป รีวิว portfolio ไป ก็หลายคนที่อยากทำพอร์ตก็บอกว่าทำพอร์ตไม่เป็นต้องทำยังไง จะใช้แอปอะไรทำดี บางคนก็มีหลายวิธี
บางคนก็ทำใน Word ทำใน Photoshop บ้าง
แต่จะบอกว่าเนี่ยทำพอร์ตในแอป Canva มันเป็นแอปฟรีนะ มันทำได้ทั้งในเว็บไซต์
หรือไม่ก็เป็นแบบว่าโหลดแอปมา มันโหลดได้ฟรี
ตอนแรกที่เคยบอกไปในคลิปรีวิวพอร์ต เคยบอกว่านี่ทำพอร์ตจาก Photoshop เริ่มต้นจาก Photoshop เลย บางทีมันจะยาก มันอาจจะยากสำหรับบางคน แต่บางคนมันก็ทำได้ เหมือนเนี่ยไม่ได้เก่ง Photoshop แต่ว่าแบบดูทำตามเขาเอาก็พอออกมาดูดีบ้าง แต่ว่า มันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใช้แอป <laughs> ใช้แอป Canva มันจะมีรูปแบบมา รูปแบบอีกแยะ รูปแบบมาให้ ใช่ปะ
เป็นแบบ pattern มาเลย มันเรียกว่า pattern หรือเปล่า เป็นแบบแม่แบบแหละ เออแหละ ก็จะเป็นแบบแม่แบบมาให้เลยว่าเราต้องการแบบนี้สีนี้อะไรเงี้ย เราก็ไปกดเลือกได้เลย แล้วเสร็จแล้วเราอยากจะตกแต่งเพิ่มเราก็ทำได้อะถ้าพูดอย่างเงี้ยมันงงใช่ไหม ต้องไปดูว่าทำยังไง แต่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยไม่ได้เก่งนะ แต่ว่าเริ่มทำแบบลองทำดูเรื่อยๆ ลองถูกลองผิด แล้วมันก็สวยเองอะไม่ได้เก่ง
แล้วก็จะบอกว่าตอนที่ทำพอร์ตอันนั้นอะที่ใช้ยื่นอะ คือทำในคอมนะ ไม่ได้ทำใน iPad เพราะตอนนั้นยังไม่มี iPad
แต่ว่าวันเนี้ย จะมาสอนทำใน iPad ได้ปะเพราะว่าบันทึกหน้าจอคอมไม่เป็น <laughs> จริง ทำไม่เป็นในคอม แต่ว่าบันทึก iPad อะพอทำได้อยู่ ไม่รู้สึกว่าตัวเองพูดเน่อๆอะ
บางคนอะ ได้รางวัลมาเยอะไปแข่งเยอะทำกิจกรรมบ่อย ก็จะถามว่า
แล้วเราจะ จัดมันยังไงใส่ให้หมด
อันเนี้ยใช้วิธีว่าเอามานั่งเรียงเลยว่างานไหนเป็นงานไหน สมมติงานแข่งนะ ปีหนึ่งสมมติปีหนึ่งอันนี้สมมตินะ ปี62มีสัก10งาน ก็จะคัดมาแล้วว่า10งานเนี้ย อันไหนเด่นที่สุด
5 อันดับ ก็เลือกมา 5 อันดับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค 5 อันดับนี้เด่นสุดแล้ว งั้นเราก็จะหน้านี้ใส่ผลงานนะ แล้วเราก็จะเป็น 1 2 3 4 5 พอเรารู้ว่าเราจะใส่อะไรลงไปบ้างอะมันจะจัดองค์ประกอบได้ง่ายขึ้น มากกว่าที่แบบเราเอามากองกองกันไว้แล้วก็แบบเลือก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 ใส่ไปอะมันบางทีมันจะทำให้ตัวเราเองอะงงด้วย ก็เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย ว่ามันจะยากหรือง่ายยังไงไป
ก็อันดับแรกเราก็เปิดไว้หน้าจอ Home แล้วก็เข้า Google พิมพ์คำว่า Canva C A N V A แล้วเราก็จะกดเข้าไปตรงหน้าหลัก Canva ปุ๊บ ก็จะเจอเป็นหน้าแบบนี้ อันนี้คือเข้าสู่ระบบ <laughs> ไว้อยู่แล้วนะ เห็นไหมรูปตรง ริมข้างบนอะเป็นรูปเราก็คือเข้าระบบไว้แล้ว มันก็จะมีขนาดที่กำหนดเอง มี A4 อะไรอย่างนี้ แต่เราทำพอร์ตส่วนใหญ่ก็ A4 เนาะ ก็กด A4 ไป รอก่อน เสร็จแล้วมาก็จะเป็นหน้าแบบนี้ เป็นกระดาษว่างๆเปล่าๆ สีขาวๆ อันแรกก็จะเป็นแม่แบบ อันที่2เป็นภาพถ่าย อันที่3เป็นองค์ประกอบที่เราแบบจะเอาไปใส่ตกแต่งอะไรประมาณนี้ เนี่ยสมมุติถ้าเราพิมพ์ค้นหา มันก็จะเจออย่างเช่นคนเราพิมพ์ไป มันก็จะเจอคนเห็นปะ มันมีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์นะ เนี่ยเจอว่าคนพิมพ์ Instagram มันก็จะได้ออกมาเป็นสัญลักษณ์ Instagram เนี่ย อย่างเงี้ย เอาไว้เวลาทำประวัติส่วนตัวใส่ที่ติดต่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้รูปสวยๆ เป็น IG อย่างงี้ สวยๆ ขยาย เลื่อนขยายอะไรก็ปรับไป อันนี้เป็นข้อความเอาไว้พิมพ์นะ มีทั้งใหญ่กลางแล้วก็ เล็กลงมา อันนี้คือเล็กสุดเนาะ ต่อไปเป็นวิดีโอไม่เคยใช้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องสนใจ พื้นหลังอันนี้ก็เป็นภาพพื้นหลัง background อะไรอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เป็นท้องฟ้า อะไรประมาณนั้น ต่อไปอัปโหลด อันเนี้ยคือสำคัญเลย เราจะอัปโหลดรูปภาพหรืออะไรอะต้องอัปโหลดจากตรงนี้แล้วจะถึงจะมาทำพอร์ตได้ คือทุกอย่างต้องอัปโหลดจากตรงนี้ เดี๋ยวจะสอน นี้โฟลเดอร์ไม่เคยใช้ <laughs> กลับมาแม่แบบมาเลือกแม่แบบกัน เลือกอันไหนสวย อันไหนดี อันไหนดีนะ เฮ้ย อันนี้ฟรีปะ ฟรี กดเข้าไป แต่มันจะเป็นลายน้ำเห็นปะ รูปเนี้ย คือไม่ฟรี เราต้องกดลบออกก่อนนะ เพราะไม่งั้นมันจะเสียตังค์กดตรงถังขยะลบรูปภาพก็จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะไปหารูปภาพมาใส่ ก็คือรูปที่เราอัปโหลดไว้ กดอัปโหลด เลือกคลัง ดูรูปภาพทั้งหมด เลือก ขนาดรูปภาพ ขนาดจริง แล้วก็กดเสร็จสิ้น รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง เพื่อที่เราจะเอารูปมาใส่ ได้แล้ว เราก็กดไปที่รูปที่เราเลือก แล้วก็เลื่อนมาใส่ตรงช่องว่างอะที่เป็นเมฆเมื่อกี้ ก็จะได้แบบนี้ปุ๊บ ได้รูปสวยๆมาแล้วหนึ่งรูป สวยหรือเปล่าไม่รู้ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า portfolio พิมพ์ไป portfolio รู้สึกแบบอยากฟอนต์มันไม่สวยอะเราก็เลือกข้างบนเห็นไหม เราก็เลือกอันไหนสวยลองดู อันนี้แล้วกันเนาะ โอเค เปลี่ยนแล้ว โอเคไหม นี่เราก็ขยายเอา มันก็ขยายได้เองเลย แต่ถ้าใครอยากได้เป๊ะก็ไปเลื่อนข้างบนที่เป็นแบบตัวเลข นี้ใส่คำว่า ลบลบดีกว่า ขยับ สวยปะ ไม่กลาง กลางไหม ไม่กลางเนาะ กลางแล้วปะ กลางแล้ว องค์ประกอบเลือกเส้น เอามาใส่ตกแต่งให้สวยๆ อันแรกเลย ฟรี เปลี่ยนสีข้างบนเป็นสีอะไรขาวหรือครีมดี ขาวสวยไหมเนี่ย ได้ ขาวแปลกไหมอะ ไม่แปลกเนาะ แต่ทำไมมันไม่ตรง ขยับก่อน ขยับก่อนนะทุกคน ได้ไหม พอได้อยู่ไหม โอเค พิมพ์ข้อความ พิมพ์คำว่า แฟ้มสะสมผลงาน ให้ดูรู้สึกว่าแบบมีอะไรขึ้นมา แบบเป็นการแปลคำว่า portfolio ด้วยอะไรอย่างนี้ หรือใครจะใส่แค่อังกฤษอย่างเดียวก็ได้ อันนี้ก็เลือกตัวอักษรที่ถูกใจเนาะ อันนี้สวยไหมอะ สวยปะ ได้อยู่ปะ นี่อันนี้คือเราเลือกขนาดได้ ถ้าอยากได้มาตรฐาน สีอะไร มืดเนี่ย กลมกลืนมาก ดำ ขาว ครีม สวยปะ ได้อยู่ปะ ได้อยู่เนาะ อันนี้เราก็ลบออกไอ้ส่วนเกิน เรามาขยับตรงนี้ค่ะ ได้ปะ ไว้ตรงเนี้ย พิมพ์ชื่อโรงเรียนไป โรงเรียนปากเกร็ด โอเค เลือกตัวอักษร ไหน โอเค ได้เนาะ แล้วเราจะทำให้มันเป็นแบบเอียงๆแบบเป็นแนวนอนอะเราก็ปรับหมุน เห็นปะ เห็นที่หมุนปะ เรากดตรงนั้น แล้วเราก็หมุนที่มันเป็นลูกศรอะ เราก็ปรับให้มันตรงๆ ตรงปะ ตรงแล้วปะ ตรงไหม คือถ้าทำในคอมอะ มันจะใช้กดแบบ กดขยับได้ดีกว่านี้ แต่ใน iPad มันสัมผัส มันอาจจะยากกว่า ปรับรูปหน่อยให้ดูสูงให้สมดุล เลื่อนพอร์ตขึ้นไป ให้ดูสมดุล เรื่ององค์ประกอบขึ้นไปอีก ติดไปไหมเนี่ย แฟ้มสะสมผลงาน ปึ๊บ โอเค รูปขึ้นอีกนิดนึง รู้สึกว่าแบบโรงเรียนปากเกร็ดมันยังใหญ่ไปอะ เล็กกว่านี้ เลื่อนหน่อย ตรงไหมเนี่ย <laughs> ได้อยู่ปะ แปลกปะ ไม่เอาอะ เปลี่ยนสี อันนี้คือเปลี่ยนสีพื้นหลังนะ มาเลือกกันว่าจะสีไหน สีส้มก็สวยแหละ โอเค Portfolio อันนี้คือเราจะเปลี่ยนสีอักษรนะ ให้มันดูแบบ หลายๆสีอะ รู้สึกว่าแบบ มีลูกเล่นมากขึ้น สีนี้สวย โอเค แฟ้มสะสมผลงาน เปลี่ยนสีไหม โอเค ดูดี โอเคอยู่เนาะ เราใส่แบบอะไรเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยให้มันดูแบบไม่ว่างไปอะ เอาเป็นเส้นเนาะ ใส่เข้าไปข้างบนข้างละกัน เลื่อนจัด ดูแปลกไหม เลื่อนไปชิดไหม นี้หรอ ได้ปะ ประมาณนี้ แล้วเราก็กดเพิ่มหน้าใหม่ เลือกรูปแบบ ปึ๊บ อันนี้สวยอยู่เนาะ เอารูปออก หารูปที่อัปโหลดก่อน นี่ใส่เข้าไป ปึ๊บ อันนี้เอาออกดีไหม เอาออกแล้วกัน ลบไป แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสี ให้มันเป็น สีที่เราชอบ สีไหนดี เอาเป็นสีออกน้ำเงิน น้ำเงินแบบ ประมาณโทนนี้เข้มไปไหม เลื่อนไป โอเค พอได้อยู่เนาะ เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอันอื่น กดไปที่เดิมแล้วก็มากดเลือกสี ไปกดที่เราจะเปลี่ยนอะ แล้วก็มากดเลือกสี มันก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีนั้นที่เราต้องการ ต่อไปเรามา ลบองค์ประกอบออกที่มีอยู่ โอเค ออก เราจะพิมพ์คำว่า portfolio กัน port ไม่ใช่ <laughs> O R A ปึ๊บ ได้แล้ว ตรงไหมนี่ เอียงอะ เอียง เอียงแล้ว ตรงแล้ว เอาเป็นสีอะไร สีดำไหม น้ำตาล สีดำ ดำเหรอ โอเค ดำก็ได้ Portfolio พิมพ์ถูกแล้วเนาะ จัดให้มันอยู่ตรงกลาง ให้มันจะมีเส้นบอกว่ากลางไม่กลางเห็นปะ เราก็เลื่อนไป จะบอกเอง พิมพ์คำว่า เลือกไป แฟ้มสะสมผลงาน โอเค แล้วก็แปลเหมือนเดิม เปลี่ยนตัวอักษรให้สวย โอเค เลื่อนขยับไปหน่อย ขยับคือเราจะกดไอตัวที่มันเป็นแบบ เหมือนเลขบวกอะเนี่ย เหมือนบวกอะเราก็จิ้มอยู่นั่นแล้วเราก็ เลื่อนได้ มันก็จะเลื่อนได้ มาตรงนี้ลบออก พิมพ์เป็น โรงเรียน หรือชื่อเราก่อนแล้วกัน จิราวัลย์ชัยสมิท โอเค เป็นชื่อเรา อันเมื่อกี้ลืมเขียนชื่อนะ อันเมื่อกี้ลืมเขียนชื่อ อันนี้เขียนชื่อ เลือก ได้แล้ว เลือกขนาด 28 ได้อยู่ปะ โอเค เราก็เลื่อน ต่อไป พิมพ์เป็น ชื่ออังกฤษ เจ วันชัยสมิธ โอเค เลือกขนาด ใหญ่ ดึงหน่อย มันทำไมมันไม่อยู่บรรทัดเดียวกัน เราก็ดึงขยาย เนี่ยขยายมันจะอยู่บรรทัดเดียวกันแหละ เลื่อน โอเค ติดไปไหมนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ติดไป ติดไป เลื่อนขึ้นหน่อย เอา <laughs> เลื่อนไอ้นี่ออกไปก่อน จะได้ขยับง่ายๆหน่อย จิราวัน เอาภาษาอังกฤษขึ้นมา เอาให้เท่ากันนะ เอาให้ตัวไอ้ข้างหลังอะเท่ากัน โอเค ไม่เท่า เท่ายัง อ่ะ โอเค ต่อไปก็เลื่อนอันนี้ลงไปไว้ตรงนี้ เลื่อนไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่ออาจจะไปใส่ตรงอื่น อันนี้มาพิมพ์ลงชื่อโรงเรียนกัน ปากเกต S A หรือ O เอา A ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ดาลี่ สคูล โอเค อันนี้ก็ชื่อโรงเรียนเป็นภาษาอังกฤษ ก็พิมพ์ไป ปรับตัวอักษร ดึง ตัวอักษรมันใหญ่ไปเนาะ มันใหญ่แบบว่ากลางไปอะ เปลี่ยนตัวอักษรดีกว่า เลือกที่มันแบบพอดีโอเคหน่อย อันไหนดีนะ โอเค อันนี้แล้วกัน โอเค ดูดีหน่อย เราก็เลื่อน เลื่อนไว้ก่อน เลื่อนไว้ก่อน ดึงมัน ให้มันเล็ก แปลกๆอยู่ดีอะ เลื่อนมันขึ้นไปข้างบนเนี่ย อย่างเงี้ย บรรทัดเดียวกันก็ดูโอเคขึ้นมาหน่อยไหม เนาะ ปากเกร็ด โรงเรียนปากเกร็ด อันนี้พิมพ์ภาษาไทย โอเค รู้สึกมันห่างๆกันปะ องค์ประกอบ คืออันเนี้ยถ้ามันห่างกันเรากดจุดสาม จุดสามจุดแล้วก็เลือกความห่างตัวอักษรหรือว่าความสูงของบรรทัดได้เนี่ย เลื่อนเลื่อนเลื่อนได้มันก็จะปรับให้แล้วก็เลือกขนาดที่เราโอเค อันนี้เราชอบแบบนี้เราก็เลือกไป โอเค ประมาณนี้ได้แล้ว เสร็จแล้วเราจะเอาอันที่เราไปวางไว้ตรงนั้นมาวางไว้ตรงนี้ ถ้าดูนี้มันจะดูดีหน่อย ให้พอดีคำว่าโรงเรียนปากเกร็ด สีน้ำเงิน โอเค ดูมันแบบยังไม่ค่อยลงตัวปะ เลื่อนขึ้นหน่อย เอาเยอะไป เยอะ เยอะ นี่ ก็ตรงแล้วแหละ นี่ก็พอตรงแล้ว โอเคแล้วนะ สีพื้นหลังเรามาเปลี่ยนกัน สีครีมเทา สีอะไรดี แล้วอันนี้คือสามารถเลือกเฉดสีที่เราต้องการได้เองไง แต่ถ้าใครขี้เกียจก็เลือกไอ้ที่มันเป็นช่องสีเริ่มต้นได้เลย แต่อันนี้คืออยากเลือกเองก็มาปรับตรงนี้เนาะ สีแดงไม่ได้เลยจ้า สีครีม โอเค อันนี้โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ เนาะ มีอะไรเติมอีกไหม รู้สึกมีอะไรต้องเติม เอาสัญลักษณ์มหาลัยดีกว่า เราอยากเข้ามหาลัยไหนเราก็เลือกอันนี้ เอามหิดล พอติดมหิดลก็เอาของมหิดลไป เราจะไปเอาของที่อื่นมาใส่ไม่ได้ รอมันอัปโหลด ก็คืออัปโหลดเหมือนเดิมตามปกติที่บอกไป กดอัปโหลดรูปภาพ กดเลือกภาพอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะได้แบบนี้ อันนี้เป็นภาพสี่เหลี่ยมใช่ไหม เราอยากได้ที่มันเป็นวงกลม เรากดไปที่องค์ประกอบแล้วเลือกกรอบที่เป็นวงกลม นี่อันแรกเลย กรอบวงกลมฟรีด้วยอันเนี้ย กดเลือกไป แล้วก็เอาไปวางก่อน กดไปที่อัปโหลดเลือกมหิดลปุ๊บ เอาเลื่อนใส่เข้าไป แล้วมันก็จะเข้าไป มันก็จะเป็นวงกลมให้เรา อันนี้ในกรณีที่แบบตาสัญลักษณ์มันเป็นแบบพอดีกับกรอบอะนะ เลื่อนใส่ตรงไหนดี ข้างบน อาจารย์ไลน์มาอะไรตอนนี้ <laughs> โอเค ตรงไม่ตรง <laughs> ตรงไม่ตรง อันนี้คืออยู่ที่แล้วแต่แต่ละคนปรับนะ เนาะ อยากได้เล็กใหญ่ก็ปรับไป อันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบ เป็นองค์ประกอบเสร็จ เราบันทึก เห็นลูกศรข้างบนไหม ให้เป็นลูกศรแล้วเป็นขีดๆข้างล่าง กดขึ้นไป บันทึกภาพเป็น PNG เลือกหน้าได้นะ เลือกหน้า2 กดเสร็จสิ้น ดาวน์โหลด รอดาวน์โหลด ขึ้นคำว่าดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด แล้วจะมีข้างบนเป็นกลมๆ ลูกศรกดเข้าไป ปุ๊บ จะได้แบบนี้ แล้วก็กดบันทึกด้านบน บันทึกภาพ โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแค่ทำหน้าปกเฉยๆ แต่ว่าถ้าจะทำเนื้อหาสารบัญคำนำอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ แต่แค่เราอาจจะไปปรับนิดๆหน่อยๆ อันนี้แค่สอนให้เป็นพื้นฐานว่าทำอย่างนี้นะ พิมพ์ตัวหนังสือไปยังไง เราจะขยับพื้นหลังตกแต่งเปลี่ยนสียังไง ก็คือสอนคร่าวๆแค่นี้ก่อน ก็ขอให้ทุกคนที่มาดูอ่ะพอทำได้
แต่ถ้าใครทำได้อยู่แล้ว ก็อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างเล็กน้อย เล็กน้อยนะ
ก็ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆก็ลองฝึกก่อนนะ มีจริงๆนะ บางคนแบบทำเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย มันมีอยู่จริงๆ แต่ว่าไม่ได้ว่านะ คือทุกคนมันเก่งไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่ได้เราก็ต้องลองฝึกทำไปเรื่อยๆ
แนะนำว่าเราทำเองอ่ะมันจะถูกใจเรามากกว่าที่เราไปจ้างเขาทำแล้วอีกอย่างอ่ะเราทำ port ออกมาเองถ้าเราติดคณะนั้นที่เรายื่น port ไปอ่ะมันก็จะเป็นความภูมิใจของเราด้วยแบบเฮ้ย port เราสวยแต่ความจริงเขาไม่ได้ดู port เราเขาดูผลงานส่วนใหญ่
แต่ว่าบางคณะเขาก็ดูที่ port ด้วยไง มันก็แล้วแต่คณะด้วยนะ ถ้าใครถามว่าไม่ นี่ไม่มีคอม ไม่มี iPad เลยจะทำยังไง ก็บอกว่าทำในโทรศัพท์ได้นะ แค่หน้าจอมันอาจจะเล็กกว่าปกตินิดนึง เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยต้องมีโทรศัพท์อยู่แล้ว แต่ถ้าใคร มีปัญหาอะไรยังไง หนูไม่มีคอม นี่ไม่มี iPad ไม่มีโทรศัพท์ หรืออะไรเลย เราก็ไปทำที่ร้านคอมได้ ก็จะบอกว่า ระยะเวลาที่ใช้ทำพอร์ตไปเอาจริงๆอะคือ
เป็นเดือนเลยอะไม่ใช่ว่ามันยากนะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดเหมือนกลัวมันจะออกมาไม่ดีที่สุด เหมือนประมาณว่าวันนี้เราทำหน้าปกไปอะแล้วเดี๋ยวอีกวันสองวันเรามาทำประวัติส่วนตัวนะ
อันนี้คิดเองนะ เพราะว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบมาดูอีกทีอ่ะ มันจะเช็คได้ว่าจุดเนี้ยมันบกพร่องตรงไหน มันสวยไม่สวยหรืออะไรยังไง
สมมติวันนี้เราทำหน้าปกไปแล้วเราอะทิ้งไว้อีก2วันกลับมาดูหน้าปกอีกอะมันก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันมีข้อเสียตรงไหน เอ๊ะ ตรงนั้นไม่สวย ตรงนี้ไม่สมดุล สีไม่โอเค ไม่เข้ากันอะไรเงี้ย มันจะมองเห็นได้ชัดมากกว่าตอนที่เรานั่งทำปุ๊บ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 รีบๆเลย
แต่ก็จะบอกว่า ใครจะทำภายในวันเดียวหรือ2วันก็ได้แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน แต่ว่าอันเนี้ยสะดวกทำแบบนี้ เพราะว่าเป็นคนที่แบบซีเรียส นิดนึง
ว่ามันต้องสวยมันต้องดีที่สุด แต่ความเป็นจริง บางคนทำแค่วันเดียวมันก็สวยที่สุดได้นะ มันแล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนด้วย ก็สรุปเลยนะว่า ถ้าใครที่อยากทำ portfolio แบบง่ายๆ ก็แนะนำแอป Canva นี่แหละ ที่โอเคที่สุดแล้ว
หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนที่อยากทำพอร์ต หรือว่ารุ่นน้องที่กำลังจะขึ้นม.6 แล้วอยากทำพอร์ต
ถ้าใครไม่เข้าใจก็เม้นถามไว้ก็ได้ หรือทักมาถามก็ได้ ก็สุดท้ายก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปสอนทำ portfolio นี้ ถึงแม้มันจะมีประโยชน์เพียงเล็กน้อย แต่ก็มีประโยชน์อยู่บ้าง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ <laughs> กดติดตามให้หน่อยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ